ตอนนี้นะครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ทุกคนตอนนี้แบบว่า กรี๊ดกราดกันหมดเลย ป๊าดสวยมาก ดารา
สวยมาก
สวยมาก ดาราสาว ป๊าด สวยมากอุ๋งอิ๋ง สวยไหมเนาะพ่อเนาะ
สวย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 
วันนี้จะนั่งกับพ่อการชัย
ไม่เคยเห็นแบบนี้นะ
เนาะ ดารามาก เดินเข้างานแบบว่าคนกรี๊ดกราดนะปอมแปมเนาะ นักข่าวสาว <laughs> กรี๊ดปอมแปมเราเข้าไปแล้วเราต้องสำรวมนะครับสวัสดีครับ อยาก เธอได้กี่นาทีแล้วอะของพี่เพิ่งห้าสิบแปดนาที อุ้ยไม่ใช่ <laughs> ห้าสิบแปดวินาที แล้วแบตเราตามไปถ่ายได้ไหม แม่บีสวัสดีครับ ถ่ายแม่บีถ่ายแม่บี ได้แหละแม่ นั่นไงเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปคู่กับน้องนะครับ สวยมากเลยทุกคนตอนนี้ นี่นะครับทุกคนพ่อลูกคู่บุญนะฮะ สวยมากสวยหล่อมาก สวยมาก ชุดแบบเหมือนของอ่า
มีเซอร์ไพรส์ได้เดี๋ยวอะ